กดซื้อแล้วไปดูวิธีการกันเลยนะครับ มาดูสาธิตวิธีการเข้าหัวสายแลนนะครับ ใส่ปลอกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วน่าจะมีช่องอยู่นะครับ ใส่เข้าไป ให้มันพ้นออกมาประมาณเกือบนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุน เพื่อปลอกฉนวนหุ้มสายแลนนะครับ ทำการคลี่สายนะครับ วิธีการคลี่สายนะครับ แล้วก็จับที่โคนนะครับ ค่อยๆรีด ไล่สายให้ตึงให้ตรงนะครับ โดยเรียงตามลำดับมาตรฐานนะครับ ก็คือขาวส้ม ส้ม ขาวเขียว น้ำเงิน ขาวน้ำเงิน เขียว ขาวน้ำตาล น้ำตาล ตามนี้ครับ รีดให้ตึงให้ตรง ถ้าเรารีดไม่ตึงไม่ตรงเท่าที่ควรนะครับ มันจะทำให้เราเสียบเข้า อาร์ เจ สำหรับเข้าช่องเล็กๆของทองแดงไม่ได้นะครับ จับอย่างนี้ครับรีด นี่ความรู้เดิมทบทวนมาได้ใช้ตลอดนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ได้ สั่งสอนวิชามาตั้งแต่สมัยเรียนครับ ได้ใช้จริงครับ ยิ่งตอนเป็นครูก็ยังได้ใช้นะครับ โดยเฉพาะครูคอม <laughs> ในการตัดนะครับ เราจะตัดระยะประมาณหนึ่งเซนนะครับ หรือถ้าเราให้ที่กะเอาก็ได้นะครับ นี่ก็คือให้ช่องหนีบตัวเปลือกหุ้มตัวเนี้ย มันเข้าไป ช่องนี้พอดี ปลายสายก็ให้มันชิดกับขอบนี้พอดี เพราะนั้นเราจะตัด อยู่บริเวณนี้ครับ อ่ะก็ตัดก็เรียงนิดนึงครับเผื่อมันหลุด อ่ะจากนั้นก็ หันครีมเข้ามาด้านนี้ครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็วางลงไป แล้วก็ดูว่า ระยะที่ได้พอประมาณที่ต้องการไหม แล้วก็ทำการตัดเลยครับ ตัดแล้วก็จะเรียงชิดแบบนี้ เราก็จะเอาหัว อาร์ จี สี่สิบห้า นะครับ เข้ามา หันตัวทองแดงนะครับ ยื่นอยู่ด้านบนด้านหน้าให้เราแบบนี้นะครับ ค่อยๆไล่ไป เอาหลุดมือ จะไล่ให้เห็นไหมครับ ด้านบนจะค่อยๆเข้าไปในช่องเล็กๆด้านในครับ พอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บก็เช็คก่อนว่า สายที่เรียงไว้เนี่ยยังเรียงตามเดิมอยู่ไม่มีการคลาดเคลื่อนหรือหลุดสลับกันหรือเปล่า ขาวส้ม ส้ม ขาวเขียว น้ำเงิน ขาวน้ำเงิน เขียว ขาวน้ำตาล น้ำตาล โอเค ดันเข้าไปให้ชิดที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ เห็นว่าตัวเปลือกหุ้มสีขาวนะครับ ขยับเข้าไป ลึกเกินที่ช่องที่หนีบละ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้จะก็จะทำให้มันหลวมลักษณะนี้ แต่ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ